สวัสดีครับ วันนี้โกดังอัปเดต สเตชั่นจะมาทำการรีวิวกระสอบเข็มขัดรวมนะครับ อันนี้จะเป็นงานของ USA แบรนด์ Diamond นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
ผู้หญิงครับ
โอเคครับเราเริ่มเลยครับ ลองรื้อดูเลยครับ หมีเอาไปตรงนู้นไปตรงนี้
เอาออกเลยอะ
ออกเลยก็ได้ ครับกันจะมีทั้งเป็นหนังเป็นผ้านะครับ หลากลักษณะนะครับ หัวก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับ อันนี้งานของ USA นะครับ
ชายหญิงปนกัน
นะครับ มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงนะครับปนกัน ส่วนจำนวนอันนี้จะไม่ทราบเลยนะครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสได้กระสอบนี้ไปก็รบกวนลองนับดูแล้วครับ <laughs> เยอะมากเลย
เดี๋ยว
ครับสภาพงานรวมๆเป็นอย่างนี้
สวยเลยนะ
นะครับ มีทั้งแบบเป็นลาย
ดีก็ผ้านะ ผ้าดีมันก็ดี
มีทั้งบางเส้นเป็นหนังแท้บางเส้นก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ปนๆกันมา หลากสีหลากลายหลากลักษณะนะครับ นะครับ ถ้ายังไงท่านใดที่ชื่นชอบรายการเข็มขัดก็ลองดูนะครับ สามารถไปคัดแยกนะครับ ขายทำราคาได้แตกต่างกันแล้วแต่ตามความพอใจเลยนะครับ ครับสำหรับ งานเข็มขัดก็ คงจะดูกันโดยรวมในลักษณะนี้นะครับ ยังไงท่านใดที่มีความสงสัยเพิ่มเติมยังไงก็สามารถสอบถามได้นะครับหรือจะคลิกดูข้อมูลที่เว็บไซต์ได้นะครับ www.update-station.com นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ